สวัสดีครับทุกคน ถ้าคุณกำลังงวนอยู่กับการวิจัย แล้วรู้สึกว่าแต่ละบทมันดูเหมือนมาจากคนละดาวกัน คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่ก็คือกรอบแนวคิดที่ยังไม่แข็งแรงพอ วันนี้เรามาแก้ไขปัญหานั้นกัน ด้วยเคล็ดลับง่ายๆที่จะช่วยให้ทุกบทของคุณเชื่อมโยงกันอย่างลงตัว อย่างแรกเลยนะครับ เริ่มต้นจากคำถามวิจัยของคุณ ลูกศรทุกอันในกรอบแนวคิดของคุณควรตอบคำถามสำคัญในการศึกษาของคุณ อย่าเพิ่งไปเน้นแค่ให้มันดูสวยงามนะครับ ลองถามตัวเองดูว่า ฉันกำลังถามอะไร ฉันอยากรู้อะไร ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกำลังศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อความพึงพอใจของลูกค้า เบรกกรอบแนวคิดของคุณควรมีตัวแปรอิสระ เช่น คุณภาพบริการ ราคา และความน่าเชื่อถือ โดยมีตัวแปรตามคือความพึงพอใจ ต่อมาให้เชื่อมโยงกลับไปที่การทบทวนวรรณกรรมของคุณ กรอบแนวคิดที่แข็งแกร่งต้องมีรากฐานมาจากทฤษฎี อย่าเพิ่มตัวแปรเข้ามาเพียงเพราะมันดูเหมือนจะเกี่ยวข้องครับปัดให้ใส่เฉพาะตัวแปรที่งานวิจัยก่อนหน้านี้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงเท่านั้น ลองคิดแบบนี้ตอนทุกอันต้องมีแหล่งอ้างอิงสนับสนุน จากนั้นตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันสอดคล้องกับระเบียบวิธีวิจัยของคุณ เมื่อคุณวาดกรอบแนวคิดเสร็จแล้ว ให้ตรวจสอบว่าตัวแปรที่คุณใส่เข้ามานั้น สามารถวัดผลและเก็บข้อมูลได้จริงหรือไม่ กรอบแนวคิดที่ดูหรูหราก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าคุณไม่สามารถเก็บข้อมูลได้อย่างนั้นคุณจะเจอทางตันครับ อย่างที่ 4 ทำให้ความสัมพันธ์ชัดเจนและงานเรียบง่าย เพื่อแสดงทิศทางให้ชัดเจน เช่น จากตัวแปรอิสระไปยังตัวแปรตัวแปรตาม เพิ่มตัวแปรขั้นกลางหรือตัวแปรควบคุม ถ้าคุณต้องการความลึกมากขึ้น การใช้รหัสสีหรือการใส่กรอบก็ช่วยแยกปัจจัยส่วนบุคคลออกจากปัจจัยภายนอกได้ครับ สุดท้ายสรุปทั้งหมดนะครับ กรอบแนวคิดที่แข็งแกร่งจะเชื่อมโยงกับคำถามวิจัยของคุณมีทฤษฎีรองรับ สามารถวัดผลได้แซนไฮและนำเสนอความสัมพันธ์ได้อย่างชัดเจน ลองคิดว่ามันเป็นแผนที่นำทางงานวิจัยของคุณนะครับ ที่จะช่วยให้ผู้ประเมินเห็นว่าคุณเข้าใจเส้นทางสู่การค้นหาคำตอบอย่างแท้จริง อยากให้ทีมของผมช่วยตรวจกรอบแนวคิดของคุณไหมครับ คอมเมนต์มาได้เลย หรือติดต่อเข้ามานะครับ มาทำให้เส้นทางการวิจัยของคุณราบรื่นที่สุดกันเถอะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ